ธนาคารอาคารสงเคราะห์ประกาศขยายระยะเวลาลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือผ่าน หก มาตรการดูแลลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในโครงการธอส.รวมไทยสร้างชาติ นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าตามที่ธนาคารได้ประกาศขยายระยะเวลาความช่วยเหลือลูกค้าที่อยู่ระหว่างการใช้มาตรการตามโครงการธอส.รวมไทยสร้างชาติในมาตรการที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด New Entry สิบสาม และ สิบสี่ ครอบคลุมการแบ่งจ่ายเงินงวดผ่อนชำระพักชำระเงินต้นและจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยให้ไปสิ้นสุดระยะเวลาความช่วยเหลือในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเดิมที่สิ้นสุด สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเปิดให้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All หรือ จี เอช บี Buddy บนแอปพลิเคชัน ไลน์ เพิ่มเติมได้ดังนี้ มาตรการที่ เก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด New Entry และ สิบสาม ลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนมาตรการที่ สิบ และ สิบสี่ จะขยายถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกค้าที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถกรอกข้อมูลเพื่อแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ส่วนการพักชำระเงินต้นและพักชำระดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สาม เดือน ระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในมาตรการที่ สิบห้า และมาตรการที่ สิบหก นั้น ธนาคารขอแจ้งปิดลงทะเบียน เนื่องจากมีลูกค้าลงทะเบียนเต็มกรอบวงเงิน และทำการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ที่ลงทะเบียน โดยธนาคารจะประกาศวันที่เปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมให้ทราบต่อไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และแอปพลิเคชัน จี เอช บี All รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ